สวัสดีครับ คุณครูชวลิต ป้อมอาสา ผมนายณัฐพัฒน์ ทองมาก ม.5/2 เลขที่ 11 วันนี้จะมานำเสนอแฟลชการ์ดของผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาตราที่ 288 ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ผู้ใดฆ่าผู้อื่น มาตราที่ 290 นะครับ ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ผู้ใดไม่ได้มีเจตนาฆ่า แค่ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย มาตราที่ 291 นะครับ กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผู้ใดกระทำประมาทและกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มาตราที่ 295 นะครับ ทำร้ายร่างกาย ผู้ใดทำร้ายร่างกายคนอื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจผู้นั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายครับ มาตราที่ 301 ทำให้แท้งลูก หญิงใดทำให้ตนเองแท้งลูก หรือยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งลูก มาตราที่ 306 นะครับ ทอดทิ้งเด็ก ผู้ใดทอดทิ้งเด็ก เด็กอายุไม่เกิน 9 ปี ณ ที่ใด เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากคนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล มาตราที่ 277 นะครับ ข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ผู้ใดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีตนเอง โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 8,000 ถึง 40,000 บาท มาตราที่ 276 นะครับ โทรมหญิง ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น มาตราที่ 209 นะครับ อั้งยี่ ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคลซึ่งปกปิดวิธีการดำเนินงาน และมีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานะเป็นอั้งยี่ มาตราที่ 210 ครับ ฉ้อโกง ซ่องโจร ซ่องโจรครับ ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด ตามที่บัญญัติไว้ในสองคาตนี้ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานะเป็นซ่องโจร มาตราที่ 217 นะครับ วางเพลิงเผาทรัพย์ ผู้ใดวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น มาตราที่ 137 นะครับ แจ้งความเท็จ ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นประชาชนเสียหาย มาตราที่ 264 นะครับ ปลอมเอกสาร ผู้ใดทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือแค่ส่วนหนึ่งส่วนใด หรือตัดท่อนข้อความหรือแก้ไขไปด้วยประการใดๆ ในเอกสารที่แท้จริง หรือประทับตราปลอมหรือลายมือปลอมในเอกสาร โดยการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ถ้าได้กระทำเพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารจริง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปลอมเอกสารครับ มาตราที่ 144 นะครับ ให้สินบนแก่เจ้าพนักงาน ผู้ใดให้ของหรือรับว่าจะให้ทรัพย์ หรือว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อจูงใจกระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ มาตราที่ 136 ครับ ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่ มาตราที่ 138 ครับ ต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงาน ผู้ใดต่อสู้ขัดขืน หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่ มาตราที่ 240 ครับ ปลอมเงินตรา ผู้ใดทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตราไม่ว่าจะปลอมขึ้นเพื่อให้เป็นเหรียญ ธนบัตรหรือสิ่งอื่นสิ่งใดซึ่งรัฐบาลออกใช้หรือได้อำนาจให้ออกใช้ หรือทำปลอมขึ้นซึ่งรัฐบาลหรือให้สำคัญสำหรับดอกเบี้ยพันธบัตรนั้นๆ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปลอมเงินตรา มาตราที่ 393 ครับ ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า ผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือการโฆษณา มาตราที่ 334 นะครับ ลักทรัพย์ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ มาตราที่ 336 ครับ วิ่งราวทรัพย์ ผู้ใดลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้า ผู้นั้นกระทำความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ มาตราที่ 339 ครับ ชิงทรัพย์ ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญว่าในกับโดย <coughs> หนึ่ง ให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์ หรือการพาทรัพย์นั้นไป สอง ให้ยื่นให้ซึ่งทรัพย์ปน สาม ยึดถือเอาทรัพย์นั้นไว้ สี่ ปกปิดการกระทำผิด ห้า ให้พ้นจากการจับกุมผู้อื่นกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ มาตราที่ 340 ครับ ปล้นทรัพย์ ผู้ใดช่วงทรัพย์โดยร่วมกับกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์ มาตราที่ 352 ครับ ยักยอก ผู้ใดครอบครองทรัพย์ ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เอาทรัพย์เป็นของตนเองหรือบุคคลที่สามโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอก มาตราที่ 337 ครับ กรรโชกทรัพย์ ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ชวนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์ส่วนโดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือโดยขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์ของผู้ถูกขู่ หรือของบุคคลที่สาม จนผู้ถูกข่มใจยอมเช่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชก มาตราที่ 338 ครับ รีดเอาทรัพย์ ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่น โดยยอมให้ หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์ โดยขู่เข็ญว่าจะเปิดเผยความลับ ซึ่งการเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขืนหรือบุคคลที่สามเสียหาย จนผู้ถูกข่มขืนใจยอม เช่น ว่าผู้อื่นกระทำความผิดฐาน กระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ มาตราที่ 358 ครับ ทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์ของผู้นั้นอยู่เป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ มาตราที่ 341 ครับ ฉ้อโกง ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวง ดังว่านั้น ซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่สามทำก่อนหรือทำลายและเอกสารสิทธิ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง มาตราที่ 357 ครับ รับของโจร ผู้ใดช่วยซ่อนเร้น ช่วยพาเอาไปเสีย ฉ้อรับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งทรัพย์อันใดมาโดยกระทำความผิด ถ้าผิดนั้นเข้าลักษณะลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ กรรโชก รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ฉ้อโกง ยักยอก หรือเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานรับของโจร มาตราที่ 362 ครับ บุกรุก ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น เพื่อถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด หรือแต่บางส่วน หรือเข้าไปกระทำการใดๆ อันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุข มาตราที่ 189 นะครับ ช่วยผู้อื่นพ้นผิดทางอาญา ผู้ใดช่วยผู้อื่นพ้นผิดทางอาญา ทำผิดอันมิใช่ความผิดลหุโทษ เพื่อไม่ใช่ต่อโทษโดย <coughs> ซ่อนเร้น หรือโดยช่วยผู้อื่นด้วยการใดๆ เพื่อไม่ให้ถูกจับกุม จบแล้วครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ